ค้านะคะ หรือว่า Product ที่เป็น เอ ไอ generate เนี่ยกำลังมาแรงมากนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากทุกคนสามารถที่จะสร้างและผลิตมันได้โดยง่ายดายนะคะ โดยที่คนเหล่านั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมี skill การออกแบบนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องใช้โปรแกรมนะคะ หรือดาวน์โหลดอะไรมาให้ยุ่งยากนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้อยู่บนเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็แค่มีอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ หรือมีอุปกรณ์ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แค่นั้นเองคุณก็สามารถที่จะสร้างสรรค์รูปภาพได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้ว เพียงคำสั่งเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตัว เอ ไอ generate เนี่ยนะคะ ก็สามารถสร้างได้นะคะ ผ่านการใช้ข้อความนะคะ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ย generate ออกมาเป็นรูปภาพตามข้อความของเรานั่นเองนะ ให้ที่สามารถใช้ prompt ได้ดี หรือว่ามีคำสั่งนะคะ ในตัวของ prompt นะคะ ได้ดี คุณก็สามารถที่จะได้ภาพนะคะ หรือ generate รูปภาพเนี่ย ได้ตรงตามความต้องการของคุณมากขึ้น แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของเจ้าตัว เอ ไอ เนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตามคำต้อง เอ่อ ตามความต้องการของคุณหรือตามคำสั่งนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หรือ Product เนี่ยที่ได้มาจาก เอ ไอ generate เนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วเราสามารถไปดูจากที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นสไลด์ให้ละกันนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูในแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มนี้จะชื่อว่า Etsy นะคะ แพลตฟอร์ม Etsy เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คุณสามารถที่จะหาไอเดียหรือ inspiration ในส่วนของสินค้าที่เป็น Digital Product ได้อย่างง่ายที่สุดเลยนะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะ detail เยอะไป แต่เดี๋ยวเรามาดูเป็นไอเดียดีกว่าว่า คุณดูกันว่าเราสามารถใช้ตัว เอ ไอ รูปภาพของเราเนี่ยที่ generate ผ่านตัว เอ ไอ เนี่ยไปสร้างเป็นผลงานอะไรได้บ้างนะคะคนนี้อ่ะอย่างเช่นดวนเนี้ยก็คือเขาขายในส่วนของ เอ ไอ prompt นะคะ ก็คือคำสั่งนั่นเอง ที่พิมพ์บอกว่าคนที่สามารถใช้คำสั่งได้ดี คุณสามารถที่จะ generate รูปภาพได้ตรงตามความต้องการของคุณมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะ ซึ่งทุกคนสามารถ generate รูปภาพได้ แต่ prompt เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ ในการสร้างรูปภาพให้แตกต่าง ให้ดีกว่า หรือว่าให้ตรงนะคะ ตามความต้องการของคุณมากที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ gen อะไรก็ไม่รู้มั่วๆออกมา ไม่ตรงตามความต้องการ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา gen เนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่าย ถูกไหมอืม ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมี prompt ที่ดี คุณก็สามารถที่จะมองเห็นอ่า product ของคุณนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาในการไปใช้ prompt นะคะ มั่วๆ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้ได้รูปภาพที่คุณต้องการ สมมติว่าคุณมี prompt ที่ดีมากๆ เนี่ย คุณก็สามารถที่จะ gen รูปภาพตามที่คุณต้องการภายในแค่คำสั่งเดียว โอเค ในที่พิมบอกว่า prompt มันมีส่วนสำคัญในการสร้างรูปภาพ Prompt ก็สามารถนำมาขายได้นะคะ อันนี้ก็มีการขายตัว prompt หรือตัวคำสั่งนั่นเองเนาะ อย่างคนนี้เขาบอกว่าของเขาเนี่ยมี art prompt นะคะประมาณ สองพันห้าร้อย บวกบวกอ่าก็คือคุณสามารถที่จะใช้คำสั่ง prompt ของเขาเหล่านี้ generate รูปภาพนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งคิดเองนะคะ อันนี้ก็มีคนช่วยมาให้คุณอีกนะ ช่วย ให้คุณคิด ก็คอนเซ็ปต์ของรูปภาพหรือว่าให้ได้รูปภาพตามที่ตามที่แบบเออคนอื่นเขา gen มาแล้ว คุณไม่ต้องมานั่ง เรียงหนึ่ง สอง สามคุณก็สามารถ gen ตาม prompt เหล่านี้ได้เลยนะคะ คุณก็จะได้รูปภาพรวดเร็วทันใจนะคะ ไม่ต้องไปหาไอเดียนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู part ของแบบ AI Art บ้างอ่านะคะ AI Art มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นอ่า pattern นะคะจากอันนี้เป็น pattern อันนี้น่าจะเป็น prompt ด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นเป็นงานละกัน อันนี้เป็น T-shirt design ที่ผ่านการ generate มาจากตัว เอ ไอ เขาบอกเลยว่าตัวนี้คืออ่า T-shirt design นะคะ อันนี้มี prompt ด้วย ดังนั้นพิมพ์ไม่แน่ใจว่าเขาขายรูปภาพพร้อม prompt หรือเปล่านะ เออ หรืออาจจะเป็นแค่ prompt ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็น prompt เหมือนเดิมนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำสั่งเนาะ เป็นชุดคำสั่ง อ่า อันนี้ Midjourney อันนี้เป็น Coloring อันนี้เป็นชุดคำสั่งเหมือนกันเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มีคนขายในส่วนของ create เฉพาะตัว prompt ขึ้นมาเยอะมากเลย create ตัวคำสั่งขึ้นมา แล้วก็เอามาขายกันเยอะมากเนาะ เดี๋ยวเราลองดูเป็นอ่า อ่า coloring book ละกันนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเป็น coloring book ก็คือหนังสือระบายสีนั่นเองเนาะ นี่ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้นะว่าบางอันเนี่ยเกิดจากการ generate นี่ อย่างอันเนี้ย เนี่ยเกิดจากการ generate ของ เอ ไอ นี่ อย่างอันเนี้ยเป็นลายเส้นเกิดจากการวาด ซึ่งเราจะดูออกนะคะ เราจะดูออกนะว่าอันไหนที่เป็นการ generate ผ่าน เอ ไอ อันไหนที่มันเป็นการวาดขึ้นมาจริงๆเนาะ สามารถที่จะดูออกได้นะ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นการวาดจากลายเส้นจาก creator ที่เขาใช้โปรแกรมต่างๆในการวาดเนาะ แล้วก็ใน part ของ เอ ไอ เนี่ยเราก็จะเห็น อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกัน ถ้าใครได้ผ่านการ generate รูปภาพมาไปลองเล่นมาบ้างแล้วเนี่ย คุณก็จะพอดูออกว่าอันไหนเนี่ย เอ ไอ gen นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยทำภาพระบายสีนะคะ ก็จะดูออกว่าเจ้าตัว เอ ไอ generate เนี่ย สีของมันลายเส้นของมันเนี่ย จะไม่เหมือนกับเราวาดอ่ะ มันจะสวยสวยเวอร์ๆออกมานะ อย่างเช่นมีเงาให้มาด้วยนะ แถมมีของแถมเยอะมากมายนะ ซึ่งลายเส้นพวกนี้เนี่ยเราก็จะ เราก็จะสามารถที่จะ gen ผ่านเจ้าตัว เอ ไอ คือคนที่ซื้อไปก็เอาไปอาจจะใช้ปริ้นออกมาแล้วระบายสี แต่หลายๆคนก็จะใช้วิธีการไม่ได้ปริ้นก็จะใช้ตัว iPad แล้วก็ลงสี หรือว่าวาดตามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณสามารถเดี๋ยวนี้มันสามารถใช้การระบายสีได้หลายรูปแบบไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมา ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีเงาอะไรเพิ่มเติมแบบเนี้ย มันก็สามารถที่จะขายได้ ซึ่งเรามาดูพวกรีวิวด้านล่างว่าคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็ซื้อไประบายนะคะ ซึ่งก็ไม่เสมอไปว่าจะระบายในกระดาษนะ บางทีก็ซื้อไประบายบน iPad ก็มีด้วยเหมือนกันนะ ก็เป็นการใช้เวลาว่างเนาะ ใช้การแบบรีแลกซ์ การ การระบายสีก็รู้อยู่แล้วว่ามันช่วยในเรื่องของการสมาธิต่างๆ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อยู่แล้วนะ อ่ะ แล้วเรามาดูต่อไปว่า AI Art จะมีอะไรอีกบ้าง เอาเป็น Wall Art ละกันนะคะ ซึ่งเราจะบอกไม่ได้หรอกว่าอันไหนเนี่ย เป็นรูปวาดของ เอ ไอ หรือว่าเป็นรูปรูปถ่ายเนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ดูได้นะคะคร่าวๆว่าเออเราเอาไปเป็นไอเดียก็ได้นะคะ ไอเดียในการที่ไป generate รูปภาพขึ้นมาจาก เอ ไอ แล้วก็มาขายเป็น wall art อย่างนี้ก็ได้นะ เราก็ไปดูว่า inspiration จาก ร้านค้าอื่นๆนะคะ ยอดขายของเขาว่าเขาใช้ภาพแบบไหน ภาพ ดอกไม้ ภาพธรรมชาติ หรือภาพ abstract ต่างๆนะ เราก็ไปดูว่าเออเขาใช้ภาพประมาณไหน แล้วเราก็ไป generate ใน เอ ไอ ก็ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้คุณไม่จำเป็นที่ต้องวาดรูปเป็น คุณก็สามารถที่จะทำแบบเนี้ย แล้วก็ขายเป็นสินค้าของคุณได้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดที่หลักๆที่แบบเรามาหาไอเดียเนาะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปขายได้ในตลาดอื่นๆอีก ซึ่งเดี๋ยวพิมจะมาบอกเพิ่มเติมในส่วนของตลาดที่เราจะเอาไปขาย เพราะว่าที่เมืองไทยตอนนี้ยังเปิดตัว Etsy ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าก็ อนาคตก็อาจจะเปิดได้ แต่ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ เราก็อาจจะมาดูเป็นพวกไอเดียต่างๆ แล้วก็ไปผลิต แต่ตลาดที่เราจะเอาไปขายเนี่ยอาจจะเป็นตลาดอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวใครอยากที่จะติดตามในเรื่องของการนำภาพหรือว่าผลงาน เอ ไอ เนี่ยไปขาย จะได้ไม่พลาด <laughs> อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่พลาดคลิปที่พิมพ์จะเอามาลงนะคะ ในส่วนของการสร้างภาพง่ายๆนะคะ โดยการ generate ด้วย เอ ไอ แล้วก็ไปขายในแพลตฟอร์มต่างๆ คือการ generate รูปภาพผ่าน เอ ไอ เนี่ยมันก็เป็นการสร้าง product ที่ง่าย เราสามารถที่จะ gen แล้วก็ขายเป็นไฟล์ภาพเลยก็ได้ หรือว่า generate แล้วเอาไปเป็น product สำหรับสินค้าของเรา ซึ่งตรงนี้พิมพ์มีตั้งแต่ขายเป็นไฟล์เนาะ แล้วก็สร้างเป็น product นะคะ เป็นสินค้าของเรา แล้วก็ขายภายใต้แบรนด์ของเรา โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมี skill ในเรื่องของการ สร้างหรือวาดภาพด้วยตัวเองเนาะ ก็ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไร ก็มีแค่ Midjourney หรือว่าโปรแกรม เอ ไอ Generate รูปภาพ เสร็จแล้วก็นำรูปภาพเหล่านั้นเนี่ยมาลงบน Product ของคุณ มาลงเป็นสินค้าของคุณ แล้วก็ขายในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าจะขายบนเว็บไซต์ของตัวเองก็ได้นะ ซึ่งแบบนี้มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้นะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปเป็นนั่นเอง ก็ไปดูว่าเราอยากที่จะเป็นแค่ Digital seller sell แค่ไฟล์ภาพนะคะ หรืออยากเป็น small business นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ แล้วก็ผลิตแล้วก็มีลวดลายนะคะ ลงตามสินค้าของเราเนาะว่าเราอยากที่จะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าการทำ digital product เนี่ยคุณก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการแค่ขายไฟล์ หรือว่าคุณจะทำ digital product ง่ายๆ โดยการใช้ภาพไฟล์เหล่านั้นลงบน Product ของคุณ แล้วก็ใช้วิธีการนะคะ ขายเป็นแบบ Print on Demand หรือว่าจะขายภายใต้แบรนด์ของตัวเองนะคะ เปิดเว็บไซต์อะไรก็ได้ได้หมดเลยเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้ธุรกิจของคุณเป็นแบบไหน ขึ้นอยู่กับความชอบ เพราะว่าคุณสามารถที่จะสร้างและผลิตผลงานของคุณได้ตามความเหมาะสม บางคนอาจจะมีเวลาก็อาจจะผลิตเป็น Product เลย บางคนอาจจะไม่มีเวลาก็ผลิตเป็นไฟล์แล้วก็ขายเลยแบบรวดเร็วทันใจ ทั้งหมดนี้นะคะก็ไม่สามารถการันตีได้นะคะว่าคุณจะขายแบบไหนแล้วขายได้ดีที่สุดเนาะ แต่ว่าสามารถการันตีได้ว่าขายแบบไหนง่ายที่สุดนะคะ ก็คือขายแบบไฟล์นะคะ ก็คือทำไฟล์มาแล้วก็ขายเป็นไฟล์ JPEG พี เอ็น จี นะคะ ไฟล์รูปภาพอะไรเงี้ย มันก็ขายได้ง่ายก็คือสร้างรูปภาพแล้วก็ขายไฟล์ภาพ แต่ว่ารายได้ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับคุณขายสินค้าที่เป็นแบบ Product แต่ว่าความยากของมันก็คือคุณเป็นเจ้าของคุณจะต้องบริหารต้องยิง ad ต้องทำโฆษณา ต้องดูแลเว็บไซต์ ดูแลลูกค้าเอง ซึ่งรายได้ต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ แต่ความยากง่ายก็ต่างกันเช่นเดียวกัน ก็เอาไว้ไปคิดเป็นไอเดียแล้วกันนะคะ ว่าคุณอยากจะเป็น digital seller ขายไฟล์ หรือว่าจะเป็น small business นะคะ ขายสินค้าบนเว็บไซต์นะคะ หรือว่าขายสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเอง ซึ่งตรงนี้สำหรับใครนะคะที่อยากที่จะสร้างธุรกิจสักชิ้นหนึ่งโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเยอะ โดยที่คุณไม่ต้องเอใช้ความรู้ความสามารถมากนะคะ ก็ เอ ไอ นะคะ เข้ามามีบทบาทในทุกๆธุรกิจแล้วตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากที่จะทำธุรกิจอะไรนะ คุณก็ต้องมีตัว เอ ไอ เป็นตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เนื้อหา หรือว่าไอเดียความคิด หรือว่าแม้แต่รูปภาพวิดีโอ รูปภาพนิ่งนะคะ คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Google นะคะ หรือว่า YouTube อย่างเช่นช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืม subscribe ไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย เดี๋ยวมีไอเดียใหม่ๆเดี๋ยวพิมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ
No.